คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนเดินทางกลับไทยนะคะน้านวลกับน้าดาก็มาหาที่บ้านนะคะ มาส่งที่บ้านค่ะไม่ได้ไปส่งที่สนามบินนะคะ เพราะว่าน้าดางองแงหนักมากเลยค่ะร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะอ้อยซังฮิดากะซัง อิน เจแปน ค่ะ ตัดภาพมาถึงสนามบินเลยนะคะ มีแม่กับน้องชายมาส่งนะคะ อ้อยก็มีกล่องกระดาษหนึ่งกล่องค่ะ ก็เลยเอาไป wrap ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ <laughs> ประหยัดงบประมาณค่ะ อ้อยก็เช็คอินมาแล้วนะคะ ก็ปริ้นใบบาร์โค้ดมาติดกระเป๋าค่ะ น้องชายก็ช่วยติดนะคะ ระหว่างที่รอแถวจะโหลดกระเป๋านะคะ น้องชายก็เหลือบไปเห็นนะคะ เอานั่นไงพี่ช่อง Business Class ก็มีรูปสมาชิก Star Alliance เขาอ่านว่าอย่างนี้ไหมฮือเขาก็อ่านอย่างนี้แหละเนาะ absent ก็บ่ได้ <laughs> แต่ลิตูน พูดเองพากเองแล้วก็เถียงกับตัวเองแล้วนึ่งสรุปไม่ต้องต่อคิวโหลดกระเป๋านะจ้าโหลดอย่างเร็วเลยจ้าโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกเนี่ยน้ำหนักเกินทุกใบเลยนะ ครั้งหน้าอย่าให้เกินนะคะก็ได้แต่พยักหน้าค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็คงโดนให้เอาของออกนอกกระเป๋าแน่ๆเลยจ้า
ก็เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวให้อุ้มไปเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> อุ้มไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันเนาะ
ถ่ายรูปกันล่ำลากันเสร็จน้ำหูน้ำตาก็ไหลเลยนะคะเนี่ยคุณฮิดากะซังก็วิดีโอคอลมานะคะอ้อยก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก็ล่ำลาสวัสดีคุณแม่นะคะอ้อยก็เดินเข้าข้างในไปเลยค่ะ ผ่านตมแป๊บเดียวเองนะคะ เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วจ้าอ้อยก็ไม่ได้ซื้ออะไรแล้วนะคะ เพราะว่าของฝากมีหมดแล้วจ้ะเครื่องสำอางขาออกก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะจากญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็เดินตรงเข้ามาที่ Miracle Lounge เลยนะคะ มานั่งรอในเล้าค่ะ เพราะว่าจะได้หาอาหารกินด้วยค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็รีวิวไม่หมดนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ มีน้ำชากาแฟขนมหวานโอ้ยสารพัดเลยค่ะ นี่ก็ผัดไทยนะคะอ้อยซังก็ว่าจะกินแต่มันหนักไปค่ะอ้อยซังก็เลยไม่กินนะคะซังก็เดินดูไปรอบนึงแล้วว่าจะกินอะไรเบาๆนะคะ นี่ก็ตู้น้ำค่ะอ้อยซังก็หยิบมาหนึ่งกระป๋องนะคะน้ำลำไยกระป๋องเขียว เสร็จแล้วก็เลือกเป็นเกี๊ยวนะคะ นี่แซนด์วิชหนึ่งอันค่ะมานั่งกินนะคะ เสร็จแล้วก็เห็นกะเพราที่เขาทำใหม่ๆน่าทานมากอ้อยซังก็เลยไปสั่งกะเพรามาแต่เอาข้าวนิดเดียวนะคะ ก็มานั่งกินพร้อมน้ำลำไยอีกหนึ่งกระป๋อง <laughs> ก็กลายเป็นสองกระป๋องนะคะ เอาแล้วทีนี้เดินขึ้นเครื่องถูกทางไหมเนาะบาททีนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็รีบวิ่งเลยค่ะอ้อยซังก็กินเพลินไปหน่อยนะคะ วิ่งขึ้นเครื่องจ้า ตัดภาพมาบนเครื่องบินเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็แจกเซตขนมเนี่ยค่ะ เป็นเซตเลยจ้า หลังจากนั้นก็แจกเป็นข้าวนะคะ แจกตอนตีสามค่ะอ้อยซังก็กินบ่ลงนะคะ แต่ก็ต้องฝืนกินค่ะ เสียดายของ <laughs> เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ สนามบินฮาเนดะนะคะก็ผ่านตมเข้ามานะคะ เสร็จแล้วสามีก็มารอรับค่ะ แล้วก็ยืนงงในดงของ <laughs> คุณฮิดากะเขาก็งงว่ายกขึ้นมาได้ยังไง อ้อยซังก็เลยบอกว่ากระเป๋าสองใบอ้อยซังยกเอง แต่ลังอ้อยซังเหวี่ยงขึ้นมาไม่ไหวนะคะ คนข้างๆคุณผู้ชายเขาช่วยยก อ้อยก็ขอบคุณเขาโค้งไปประมาณ สามสี่ รอบได้ คุณฮิดากะก็ขำนะคะ นี่ก็ยกขึ้นรถนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ คุณแม่รออยู่นะคะ พอกลับไปถึงบ้านนะคะ คุณแม่ก็ทำข้าวปั้นให้ค่ะโอนิกิริแม่ทำให้อย่างละสองอันนะคะ นี่คุณฮิดากะกินไปแล้วค่ะ ก็เลยถ่ายรูปมาที่เหลือนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บของค่ะรื้อของออกมาเยอะมากเลยนะคะ นี่แค่รื้อลังกับกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบยังไม่ได้รื้อนะคะ ของเยอะมากจริงๆค่ะ พอเก็บของเสร็จแล้วก็เดินไปบ้านแม่ย่านะคะ เอาของฝากไปให้แม่ย่ากับน้องชายคุณฮิดากะซังค่ะ อันนี้ก็ของฝากบางส่วนนะคะแล้วแม่ย่าก็เอาซองให้ค่ะ บอกว่า Happy Birthday ก่อนล่วงหน้านะคะ อ้อยซังก็ดีใจมากเลยค่ะแม่ย่าก็น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ